กับผู้ชาย
ไหน นี่นะคะ
Brianna สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่อง Brianna's Secret Club ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำภารกิจนะคะ นั่นก็คือการเก็บของเพื่อที่จะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่า เรายังไม่ย้ายตอนนี้ เราต้องรออีกประมาณเกือบปีนะแต่ของเราเยอะใช่ไหมพี่บี
ใช่ เยอะมาก
ของเราเยอะเราก็เลยต้องทยอยทยอยเก็บของ ที่เราไม่ได้ใช้อย่างเช่นของเล่นหรือ photo album อัลบั้มรูปหรือของสะสมอะไรอย่างเงี้ยทยอยเก็บใส่กล่องก่อนใช่ไหมพี่บี
ใช่ ใช่ค่ะ
พอถึงวันที่เราจะต้องย้ายจริง ๆอ่ะเราก็จะได้แบบย้ายได้เลย
เอาไปเลย
ใช่ไม่ต้องแบบมารออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะคะ ของสำคัญมาก
จะเอาลงไปด้วยเหรอ
ต้องเอาไปด้วยค่ะ
ยัง ไม่ไม่อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปตอนที่เราจะย้ายจริงๆ
รอ6เดือน
รอ6เดือน เอาออกมาไม่ใช่
Kidding.
เดี๋ยวเราเอาออกมานะคะ แล้วก็เอามาใส่กล่อง
เพื่อนๆอยากเห็น mommy กับ daddy ตอนที่เขา
แต่งงานกันใหม่ๆอู้อ่ะเปิดเปิดเปิดให้ดู
แต่งงานไหมฮะ
นี่สำคัญนะอู้นี่ มีคนนึงถามว่ามีวิดีโอ
Mommy Daddy
Mommy Daddy แต่งงานไหม
อันนี้แกมัมพับภาพ
นะ เออ โอ้โห นี่เราได้มาดูอดีตกันเลยนะ นี่ bridal shower นะคะ
Yummy yummy
โอ้
อย่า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 พูดถึงมันภาษาอังกฤษ mommy ตอนสมัยนู้น
โอ้ดูอาหารน่ากินเลย
นี่วันแต่งงานทุกคน
ว้าว
โห รูปเยอะมากเลย นี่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 ให้ดูรูปนี้ โอ้โหโอเค เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องดีกว่าเห็นไหมมันเริ่มเก่าแล้วมันหลุดหลุดลุยลุยอ่ะ
มีอีกเยอะเลย
โอ้โห
เยอะไหมโอเค
เยอะมาก โอ้หนัก
โอ้โห เดี๋ยวเราจะ ใส่ไว้ในกล่องนะคะ เสร็จแล้วก็จะเขียนไว้ว่าอันเนี้ยกล่องนี้คืออะไร
ใช่
อย่างเช่น กล่องนี้เป็นอัลบั้มรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอีกไม่ถึงปีเราจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะ บ้านหลังนี้เราอยู่มา กี่ปีอ่ะ10กว่าปีได้ไหม
10กว่า10 กว่าปีใช่
10กว่าปีเท่าอายุสกายเลอร์เลย
โอ้โห
นานมาก อ๋อ นี่รูปเก่าแก่
You can save this.
แก่เก่า
Okay, then you got one.
เอาแต่อัลบั้มรูปลูกเอาแต่อัลบั้มรูป
มีตรงนี้ด้วย
เริ่มตอนตัดเค้กนะคะ
แต่ว่าอันนี้
เอาแต่อัลบั้มรูปออกมานะ
Okay. We wow.
วิวาเออนี่รูปใคร
คัพเค้ก
วันเกิดคัพเค้กนะคะ
มีเยอะมาก น่ารักมากอุ้ยมีบ้านด้วย
นี่เห็นไหม อ๋อใช่ นี่เป็นแบบบ้าน
บ้านคอน
โอ้ดูค่ะ ดูแม่พึ่ง ว้าว นี่ตอนบรียังเล็กอยู่เลยนะ
<laughs>
ทุกคนดู daddy ผอมมาก
ใช่ ทุกคนผอมมากเลย
ทุกคนผอมมาก before and after
<laughs>
ดูดิผอม
ดูดู
กับอ้วน
ดูสกายเลอร์แบบ
chubby เลย
chubby มาก
Photo album.
นี่นะคะยังเยอะมากๆ แต่สมัยนี้เขาไม่ไปล้างรูปกันแล้วนะ
Definitely not your best work.
เพราะว่า เก็บไว้ในคอมนะคะ คนดูนี่ ยายกง พี่เคส แล้วก็พ่อแม่พี่เคสนะคะ
ยายดูเหมือนแม่นิดนึงนะ
เอ อ ยายตอนสาวใช่ไหม
แม่ครับผมเจอตังค์
ครับ ตังไหน
เออ
<laughs> แบงกาโม นึกว่าของจริงเหรอ
ว้ายเบียนากับผู้ชาย
ไหน อุ้ยจริงด้วย เบียน่ากับผู้ชายทุกคน เขาคือใคร กลับไปดูนะ เขาชื่อวินป่ะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
I think it was like Max.
จำไม่ได้แล้ว
นานมาก เลย
I think it was like Max.
เบียน่ากับผู้ชาย คนอันนี้จะเป็นรูปถ่ายบ้านริมคลองนะคะ ตอนที่เราสร้างให้ทุกคนดู เก็บไว้หมดเลยนะคะ ทุกคนนี่มีคนเคยถามนะคะว่าอยากเห็นวิดีโอ
Oh my god
แต่งงานของแม่พึ่งกับ daddy ดูดูสภาพมันหลุดลุ่ยหมดเลยทุกคนดูว้ายอุ้ยมันกรอบมาก มันเก่ามากนี่ แล้วเราจะเปิดได้ไหมอ่ะ
ได้ นี่
เดี๋ยวเรารอไปเปิดทีหลังนะ แล้วเอาไปลงนะ เราแต่งงานมากี่ปีแล้วนะ daddy
20ปี
20 ปี
ใช่ 20 กว่า
Oh my god ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะ test ว่า
อ้อ
แผ่น DVD งานแต่งของแม่พึ่งกับ daddy เปิดได้ไหม เรามาลุ้นกัน จีลาเจสซี่ and จีลา wedding นะคะ <gasps> เปิดได้ เดี๋ยวเราอาจจะเอา วิดีโอนี้นะคะ ไปลงในช่อง ให้ดูกันนะทุกคน Oh my god เปิดได้ด้วยอ่ะ นี่ถ้าเราไม่มาค้นเราก็ไม่รู้นะ
ว้า
นี่ grandmom ทุกคน
That's Uncle Zach.
Grandmom Oh my god <laughs>
There's Lana.
Oh my god ทุกคนนี่งานแต่งแม่พึ่งเอง
Crenshaw.
ทุกคนนี่ daddy เจ้าบ่าวหล่อไหม มาแล้วมาแล้ว เจ้าสาวเดินออกมาแล้ว เอ๊ะ ตื่นเต้นไปไหมเนี่ย
I don't think that was.
อันนี้เพื่อน daddy เพื่อน daddy ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่พึ่ง
That's Aunt Rebecca.
มาแล้ว เจ้าสาวมาแล้ว โอ้แม่พึ่งมาแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเห็นขาวๆที่มันอยู่บนหัวแม่พึ่งปะอันนั้นแหละ พอมันมีช่วงหนึ่ง
ไฟไหม้
ที่แบบว่าเราถ่ายรูปกันแล้วแม่พึ่งหันไปแล้วมันโดนไฟเทียนอะ เทียน มันโดนไอ้ตรงที่คลุมผมอะเออ
And you?
ใช่ แล้วก็แบบไหม้เลยนะคะ อันนี้นะคะ Oh my god ใครเป็นตากล้องเนี่ย อันนี้เป็นคุณพ่อของ daddy นะคะ คุณปู่คุณปู่ สั่นมากเลย
โอ้ย
ทุกคนนี่แม่พึ่งกับ daddy
Dallas.
ตอนนั้นอยากจะบอกว่าแม่เพิ่งพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เลยพูดมั่วๆมากเลย ดูหน้า daddy
In sickness and in health.
นี่อันนี้เขาจะสวมแหวนกันแล้วนะ เขาจะสวมแหวนใกล้จะสวมแหวนแล้วนะคะ
It's so shaky.
ทำไมแม่เพิ่งทำหน้าเหมือนโกรธ daddy เลยอะ ทำไมทำหน้าเหมือนโกรธกันอะ
The church in your grandma's house?
นี่นะคะสกายเลอร์นี่ครั้งแรกที่สกายเลอร์เห็นปะ
Yeah.
Mm-hmm.
โอ้โห ครั้งแรกที่สกายเลอร์ได้เห็นงานแต่งแม่พึ่งกับ daddy เลย นะ
I'm like seriously getting emotional. Oh wait, wait.
มาแล้วทุกคน นี่นะคะ ตื่นเต้นทำไมเนี่ย ทุกคน ทุกคน ตรงนี้สำคัญมาก ทุกคน moment สำคัญมาแล้วค่ะ เขินเขินมีเช็ดปากให้ด้วย เช็ดทำไม เย้ โอ้ my god ตอนนั้นแบบผอมมากเลย เดินเดินออกมาแล้วนะคะ จะบอกว่าตอนนั้นเดินยากมากทุกคน กระโปรงมันยาวไง แม่เพิ่งเดินแบบว่าเดินยาก
มามีดู happy มากเลย
ใช่ happy แต่เดินยากมากเพราะว่ากระโปรงมันอยู่ข้างล่างไง ตรงรองเท้า เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนะ มันมี moment หนึ่งที่แม่พึ่งส่ายหัว ตลกเหมือนกันส่ายหัวทำไมอะ
น่าว่าแม่แบบ
ดูให้จบนะทุกคน อันนี้มันเป็นคลิปเก็บของหรือเป็นคลิปดูเบื้องหลังงานแต่งแม่พึ่งเนี่ย เออ นี่ดูดิดูดิเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน ตอนเดินออกมา มีคน happy ด้วย ทุกคนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ส่ายหัวทำไม แต่งงานแล้วแต่งงานแล้ว
มาไม่ดูตื่นเต้นมากเลยนะแบบว่าแต่งงานแล้ว
โอ้ย อะไรนะอะไรนะ
แบบ แต่งงานแล้ว
โอเคนะคะ เรา test แล้วเปิดได้นะคะ โห DVD นี้เก่าแก่มาก มา เดี๋ยวเรามาเก็บของกันต่อดีกว่า ทุกคนดูรูปบรีค่ะ น่ารักมากตอนเด็ก คนนี้ค่ะ รูปพี่เคสตอนเด็กนะ คล้ายๆเอวาเหมือนกันนะพี่บี
ใช่
Brianna ร้องไห้นะ มองไม่เห็นพี่บีตั้งขึ้นหน่อยอันนี้ Brianna ถ่ายละครช่อง3 กับพี่บอยปกรณ์
ใช่ จำได้เขาแบบว่า
ร้องไห้ดูนี่ นี่นะคะสกายเลอร์ตอนเด็กเขาเป็นดารานะนี่ถ่ายละครกับพี่เต๋อ แล้วก็อันนี้พี่เต๋อนะแล้วก็อันนี้พี่ไอซ์ คนดูรูปบรีตอนเด็กนะคะ นี่ตอนเกิดใหม่เลยทุกคนดู นี่เกิดใหม่นะคะ ดูพี่บี
Go
เขาเค้กก็นั่ง
ไม่ให้เก็บเหรอ
ไม่ให้เก็บเหรอคะ
เดี๋ยวให้พี่
โอ้โหทำไมอ่ะทำไมฮะจะมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม
เออชอบกล้อง
พี่บี อันนี้อยากให้ daddy เห็น
ทำไมอ่ะ
มันมีรูปแฟนเก่ามามี่อยู่
คนไหนอ่ะคนนี้เหรอ
ไม่ใช่ เขาเป็นหมอ ห้ามให้ daddy เห็นนะดูดู
แฟนเก่ามามี่
ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เป็นอดีตของแม่พึ่ง
ดู daddy
เขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้เราก็เก็บไว้ให้ลูกดูไง
อ๋อ
พี่บีเมื่อกี้แฟนเก่าใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูแฟนใหม่
ใช่ แฟนใหม่โอ้
เน่
แฟนใหม
แฟนใหม่
่
คนนี้ของจริง ของจริงใช่ไหม
จริงๆใช่
Forever Forever นี่คนนี้ photo album นะคะ รูปภาพเรา อันนี้นะคะของแบบเยอะมาก อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นของจิ๋วหนูจำได้เป็นแบบ
อ๋อพวกของจิ๋ว
ม
And a Nerf dart.
ของเล่น
ี ไหนเป็นไหนมีปลา
แล้วก็พวกอะไรที่เกี่ยวกับการศึก่ษา
นี ปลาจิ๋ว
พระจิ๋ว กระทะจิ๋ว
กระทะจิ๋ว
Nerf.
นี่นะคะ ถึงบอกว่ามันใช้เวลานะ กว่าจะแพ็คทีละอย่าง ทีละอย่างมันต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะ
Still don't want these?
ของเยอะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้ามาที่ห้องเก็บของ ซึ่งมีของเยอะมาก
คิดว่าตรงนู้นมันแบบมีของเยอะใช่ไหมคะ อันนี้จะแบบ
เยอะกว่า
คูณ10
คูณ10แต่จริงๆ สมัยก่อนก่อนที่เราจะไปอเมริกาช่วงโควิดอะ ห้องข้างหลังนี้เต็มไปด้วยของเล่นเลยเพราะว่าสมัยก่อนเรารีวิวของเยอะมาก
ใช่ เยอะมาก
แล้วเราก็เลยเอาของที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะพี่บี เต็มไปหมด
เราเริ่มห้องนี้ไหมหรือว่าเริ่มห้องนู้นดีกว่า
เต็ มไปหมดเดี๋ยวเราไปเริ่มห้องนู้นดีกว่า
โอเค
นี่ดูทุกคน โอ้ my god เยอะเต็มไปหมดเลย อันนี้บางส่วนนะ จริงๆขายไปบ้าง
แม่คะหนูเจอ
ค่ะ
secret ค่ะ
เฮ้ย นี่มัน Secret ตั้งแต่บรีถ่ายคลิปแรกเลยปะ
ใช่ค่ะ
เรายังเก็บไว้อยู่เหรอเนี่ย
เรามาดูกันนะคะ
โอ้
secret ก็คือ
คือ
Chubby Bunny
เอาจริงดิ
จริง
เฮ้ย นี่มันเป็นแบบของเก่าแก่สมัยเราทำคลิปแรกเลยนะที่หนูเล่นกับพี่เคจำได้ป่ะ
ใช่ เก่ามาก
Secret พูดว่าอะไรนะ ตอนเปิดคลิปพูดว่าอะไรนะ วันนี้ Secret คือ
วันนี้ secret ก็คือไปหนูบอกว่า Agent Kate
เออใช่
แล้วก็ให้พี่เคสไปล็อกประตูไปล็อกทุกอย่าง
เออ แล้วก็เอามาบอกใช่ไหม
แล้วก็ได้
อันนี้คือคอนเซปต์แรกที่เราทำกันนะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ย <laughs> คืออะไรอ่ะ
เป็น
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูน
เออผ้ากันเปื้อน โหของเราเยอะมากทุกคน
อ๋อจำได้หนูจำอันนี้ได้
รกไปหมดเลยนะ รกมาก ทุกคนสกายเลอร์เจออะไร
Yes, it still is like is oh, this is
ฟันอะไร
fun dinosaur.
ฟันไดโนเสาร์ของจริงเปล่า
Uh-huh.
เฮ้ย ทุกคนสกายเลอร์เจอฟันไดโนเสาร์ อันนี้ที่เราซื้อมาจากอเมริกาปะ
Uh-huh.
Oh my god เก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆโอ้เห็นไหมเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
เนี่ยดูเหมือนทุกอย่างในเนี้ยมันเป็นแบบของเก่าหมด เลย
I remember
ฟอสซิล ฟอสซิล
ใช
we got this at the Renaissance Fair.
่
ใช่
อ๋อ
โอ้เก็บไว้เลยนะ
Remember we washed the sand?
โอ้
อ๋อ
ทุกคนดู
Sea clam นี่ อันนี้จากแบบ
นี่อันนี้
Fossils too.
grandmom เขาจะแยกไว้ให้เลยเห็นปะเขาจะเขียน grandmom เขียนไว้ให้อ่ะ
Petrified wood, branch coral.
อันนี้คือไม่รู้
เออ
I
โอ้
yeah, it looks
ของมีค่านะเนี่ย ทุกคน
Ooh, look, amber.
ว้าว
Heard?
พวกนี้มันจะเป็นพวกฟอสซิลอ่ะ เป็นพวกฟันไดโนเสาร์
โอ
เป็นฟอสซิล
้
เป็นแร่ เป็นฟัน อันนี้ teeth
โอ้นี่ดู มันเป็นแบบ
อันนี้ค่ะ
like look, it's like the swirly thing ใช่หอย
หอย เป็นซาก เป็นแบบว่า
ว้
Definitely keeping it.
ฟอสซิลนั่นแหละ
าว
เออ ไม่อยากเชื่อเลยทุกคนว่าเราอ่ะ จะมาเจอของมีค่าของสำคัญที่เรา
ใช่
นำมาจากอเมริกานะ ใช่ไหมพี่บี
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในนี้นะคะ
เนี่ย
เราก็ลืมไป
โห ดูดิ เฮ้ย ไปเจออะไรมาเนี่ย ไปเจอตัวประหลาด
สวยไหมคะ
<laughs> สวยมาก เธอชื่ออะไรคะ เธอเป็นแม่คัพเค้กใช่ไหม
ชื่อ ครับแพนเค้กค่ะ
แพนเค้กเป็นแม่ของคัพเค้ก <laughs> แล้วหน้าเหมือนคัพเค้กเลยอ่ะ
เป็นแม่ของคัพเค้กค่ะ หนูชอบกินอาหารค่ะ
เธอเปรี้ยวมากเลยอ่ะเธอเปรี้ยว
ชอบกินไก่
เธอเปรี้ยวมาก
โอ้
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกมุมไดโนเสาร์ Transformer นะ เดี๋ยวเราจะแยกกล่องนะคะ ให้เป็นกล่องไดโนเสาร์กับกล่อง Transformer แยกกัน โอ้นี่ค่ะ
มันจะอยู่ตรงนี้
โอ้ นี่ดูทุกคน มันคือฟอสซิล เหมือนจริงมากเลย โอเคทุกคนนี่เป็นแค่บางส่วนนะคะ ที่เป็นของสะสมสกายเลอร์พวกไดโนเสาร์อันนี้ข้างล่างนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไป
ไป
ข้างบนจะมีไดโนเสาร์อีกนะคะโอ้ทุกคนดู บอกแล้วว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ใช่ไหมพี่บี
ใหญ่
น่าจะไม่หมดวันเดียวนะ ของเยอะมาก
ไม่
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหาไดโนเสาร์กันนะ
Oh my god.
<laughs> หนักไหม
No, not that. Some stuff fell on the floor.
โอ้ นี่ทุกคน เพียบเลย
Where?
พอไปถึงบ้านใหม่เราก็แค่เลือกกล่องใช่ไหมแล้วเราก็ไปจัดในชั้นวางได้เลย
I probably should
อันนี้ อะไรครับ
clear this up. Pikachu.
ชอบเหรอพี่บีชอบ
Yeah, she'll like it.
อุ้ยตัวน้อยได้ นี่ตัวน้อยนะคะ โอ้โหทุกคนดู นี่ยังไม่รวมกับข้างล่างนะตัวนี้มันตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
Oh
เราทิ้งได้ไหมอันเนี้ย
no, มันน่ารัก
มันน่ารัก Oh my god Oh my god ของเยอะ มากๆ Oh my god ทุกคนดูโอ้ โอ้ ของเล่นสกายเลอร์
Oh no.
เยอะจริงๆดู ทุกคนมันยังไม่หมดนะนี่
They're old.
เราจะมาแยกเอาเฉพาะไดโนเสาร์สกายเลอร์ครับ แยกเฉพาะไดโนเสาร์ออกไปใส่กล่อง Transformer เดี๋ยวเอาไว้ก่อนวันหลัง
This is a plushie. Saying it. I want.
นี่ห้องสกายเลอร์นะคะ
I want.
ทุกคน นี่ดูนะคะเรามาเจอนี่เลยค่ะเป็นตุ๊กตาโปรดของ daddy นะคะตั้งแต่ daddy อายุ 5 ขวบ
ใช่ ครับ
นั่นก็คือ
Try try
Try เป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรนะ
Triceratops.
โอ้ grandmom ซื้อให้ daddy นะคะตั้งแต่ daddy อายุ 5 ขวบเท่ากับว่าตุ๊กตาตัวนี้มีอายุมากกว่า 40 ปี
ใช่มากกว่า40 ปี
โอ้น่ารักมากแต่ว่ามันโดนกัดนะคะ
ใช่ครับเค้กกัด
โดนคัพเค้กกัดไปแต่เราไม่ทิ้งนะอันนี้มีค่าทางจิตใจนะคะ
<laughs> เวลาผมเป็นเด็ก
อือหือ
แล้ว ผมชอบไดโนเสาร์แต่ชอบ Triceratops
อ๋อ อ๋อ
ที่สุด
ที่สุดอ๋อชอบพันธุ์นี้ที่สุด
ใช่ ชอบที่สุด ใช่
พันธุ์นี้มันกินผักหรือกิน ผัก
กินผัก
เราจะเก็บไว้จนรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเลยนะทุกคน
You want this any of the Jurassic figures in the dinosaur box? Yeah, that should be in the dinosaur box.
เดี๋ยวเรานะคะก็จะให้สกายเลอร์นะคะเลือกของที่จะเก็บและเลือกของที่จะไม่เก็บ อยู่ข้างบนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะว่าพี่บีกับ daddy ไปถึงไหนแล้ว <laughs> ของเยอะ อยากมีของเล่นเยอะดีนัก ต้องเลือกเองนะเพราะถ้าแม่เลือกแม่ทิ้งหมดเลยนะ วันนี้เราน่าจะ พอกันแค่นี้
ใช่
นะเพราะว่าเหนื่อยแล้วนี่ขนาดแค่ไดโนเสาร์สกายเลอร์แล้วก็รูปอะไรนะ พวก photo album เนาะ ก็ตอนนี้ได้ประมาณ 3-4 กล่องแค่นั้นเองนะคะเอ๊ะแล้วนี่มันกล่องอะไร daddy เปิดดูหน่อยสิ
อืม
กล่องอะไร
โอ้
เข้าไปทำไม
จะย้ายบ้านแล้วค่ะ
จะย้ายบ้าน
ต้องย้ายหนูด้วย
นี่เหมือนเจ้าของเลยนะเนี่ย พร้อมพร้อมไปมากเลย พร้อมเลยใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะเก็บของอะไรก็ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันอีกนะคะ ก็จะมีที่สำคัญก็คือจะมีTransformer
ใช่
ของสกายเลอร์แล้วก็ daddy บอกว่าเป็นอะไรนะ Dollhouse มีอะไร
Ah, yeah, we got a Playmobil,
Playmobil ของเล่นแบบ
Nerf
พวก เออแล้วก็มีNerf โอ้เยอะมากทุกคนแต่ว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะ ทีละวันทีละ
step
step นะคะ เพราะของเราเยอะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna's Secret Club ค่ะ
บ๊ายบาย บายบาย